ท่านอนุศักดิ์คงมาลัยครับเชิญ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับกระผมอนุศักดิ์คงมาลัยสมาชิกวุฒิสภา ได้รับฟังในส่วนของการชี้แจงเนี่ยนะครับก็ ถือว่าสังคมเศรษฐกิจของประเทศไทยนั้นส่วนหนึ่งได้รับการพัฒนาอย่างมีมาตรฐานแล้วก็เป็นที่เชิดหน้าชูตาในแวดวงของแม้กระทั่งอาเซียนหรือว่าภูมิภาคของโลกเนี่ยนะครับก็คล้ายกับย้อนกลับไปในยุคตั้งแต่สมัยสุวรรณภูมินะครับที่ทำให้ผู้คนให้ความสนใจ กับแหลมทองหรือว่า Southeast Asia และภายใต้ความ พัฒนาการพัฒนาที่มีความผันผวนค่อนข้างสูงของ โลกนั่นเองนะครับ ผมคิดว่าสิ่งที่เราจำเป็นมากที่สุดก็คือความรู้เท่าทันนะครับของผู้ทั้งผู้ประกอบการที่มีความประสงค์จะนำบริษัทของตัวเองที่คิดว่าสามารถจะทำให้สู่ความเป็น Public Company เนี่ยไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็เปิดโอกาสให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการลงทุนไม่ใช่เป็นเพียงแค่เอาบริษัทเข้าตลาดแล้วก็ตีหัวเข้าบ้านก็คือขายแล้วก็ทิ้งแล้วก็ปล่อยให้บริษัทดำเนินไปตามยถากรรมก็คงจะไม่ใช่เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าทุกบริษัทที่เข้าตลาดหลักทรัพย์ไปได้นั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่มีขีดความสามารถในการแข่งขันซึ่งก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ของชาติดังนั้นในส่วนของประเด็นของยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทางท่านเลขาจะได้มีโอกาสจะ ได้คาดการณ์หรือให้ ข้อคิดเห็นในเรื่องของขนาดของมันภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติในช่วง5ปีแรก10ปีที่2 15ปีที่3แล้วก็20ปีคือช่วง5ปีที่4เนี่ยนะครับในขนาดที่เติบโตในลักษณะอย่างไรบ้างแล้วก็สอดคล้องสอดรับกับการเติบโตของสังคมเศรษฐกิจที่ ทำอย่างไรที่จะไม่ทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำ แล้วก็แน่นอนที่สุดคำถามสำคัญก็คือว่าตลาดทุนของเราเนี่ยจะมีโอกาสที่จะทำให้เป็นส่วนของการสร้าง ความเท่าเทียมหรือว่าลดความเหลื่อมล้ำได้อย่างไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งใน3ประเด็นสุดท้ายที่ท่านเลขาได้กรุณาพูดถึงใน7ประเด็นหลักที่สำคัญเนี่ยนะครับก็จะเป็นเรื่องของสำนักงานผู้สอบบัญชีที่จะต้องมีการกำกับดูแลระดับสำนักงานเนี่ยผมคิดว่าความเข้มงวดตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับเพราะไม่เช่นนั้นแล้วในบริบทแบบสังคมไทยเนี่ยจะมีโอกาสที่จะทำให้มีการลูบหน้าปัดจมูกกันบ้างอะไรกันบ้างซึ่งทำให้การเคลียร์นะครับในการที่จะติดตามตรวจสอบนะครับซึ่งมันจะเกี่ยวพันกับประเด็นที่3ที่ท่านเลขาได้พูดถึงก็คือเรื่องของประสิทธิภาพในการบังคับใช้กฎหมายซึ่งท่านไม่ได้มีเพียงแค่กฎหมายแต่ท่านยังมีระเบียบมีข้อบังคับมีการกำกับมีการดูแลและรวมทั้งถึงเรื่องของการบริหารตามหลักมาตรฐานของบริษัทที่อยู่ในตลาดนั่นก็คือเรื่องของโคโซ่ก็ดีการบริหารความเสี่ยงก็ดีหรือว่าในเรื่องของการ มีคณะกรรมการตรวจสอบซึ่งเป็นบุคคลภายนอกสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับเป็นความ มั่นใจที่จะทำให้ประชาชนในฐานะผู้ที่ลงทุนนะครับสามารถที่จะเกิดความไว้วางใจกับกลไกเหล่านี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ อีกประเด็นสุดท้ายที่จะเรียนสอบถามนะครับคงจะเป็นเรื่องของการกำกับดูแลการซื้อขายแล้วก็การออกในเรื่องของหลักทรัพย์ดิจิทัลซึ่งสักสองเดือนที่แล้วท่านเลขาก็ได้นำทีมมานะครับผมก็ได้เรียนสอบถามเด็กๆน้องๆที่มาออกบูธ เขาก็เล่าให้ฟังนะครับพอคือถามแบบง่ายๆตอบง่ายๆกันเขาก็บอกว่าเขาก็ลงทุนไป1,000 บาทเหมือนกันแต่ตอนนี้เขาก็ขาดทุนไปอยู่พอสมควรแต่ไม่เป็นไรเพราะมันแค่1,000 เดียว แต่ผมไม่แน่ใจว่าในกลุ่มเด็กๆหนุ่มๆสาวๆที่เขาให้ความสนใจกับเรื่องเหล่านี้เรามีตัวเลขไหมครับที่เป็นรายเล็กรายน้อยแล้วก็เข้าไปทดสอบตลาดบิตคอยน์ที่ ได้เห็นว่าโอ้โหณวันนั้นนี่เป็นเพียงแค่ 0.000000 ของ1 คอยน์ของเขาเนี่ยนะครับที่เขาลงทุน1,000 บาทแต่ว่าเขาก็ขาดทุนไปละประมาณสัก 40-50% เห็นว่าอย่างนั้น แล้วนั่นขนาดวันนั้นนะครับขึ้นไปถึงตอนนั้นแล้ววันนี้เนี่ยไม่ทราบว่ามันลดลงไปอย่างไรแล้วก็ผมคิดว่าในต่างจังหวัดเองนะครับ ความรู้สึกในการที่จะเป็นแกมบลิงของคนไทยเนี่ยเรามีอยู่แล้วดังนั้นเป็นธรรมดามากเลย แมลงเม่านี่ก็จะบินเข้ากองไฟถ้าหากว่า <laughs> ดูแล้วมีความน่าสนใจโอ้โหดูซิตอนนั้นเพียงแค่ไม่กี่หมื่นบาทตอนนี้ขึ้นไปเป็นล้านเกือบ2 ล้านแต่ทำไปทำมาเดือนนี้ณวันนี้ก็เห็นคนบ่นบาดเจ็บกันพอสมควรเลยทีเดียวดังนั้นในเรื่องของหลักทรัพย์ดิจิทัลที่ท่านเลขาพูดชัดนะครับแต่ว่าคนไทยเนี่ยจะฟังไม่ค่อยชัดนะครับไอ้เรื่องของการเตรียม เตือนเพื่อความเสี่ยงเหล่านี้เนี่ยนะครับทำอย่างไรเพราะว่าท่านก็พูดเองว่าหลักทรัพย์เหล่านี้มันไม่มีอะไรหนุนหลังอยู่เลยเงินเอาไปก็ไม่รู้เอาไปทำอะไรอย่างไรแต่ว่ามันเหมือนกับไปอยู่ในแวดวงของคนที่สามารถจะเข้าไปขุดทองได้แล้วก็ถือว่าตรงนั้นเนี่ยคือ asset ที่สำคัญหรือเปล่าซึ่งผมเองว่ายังเดายังเป็นข้อสงสัยนะครับที่ว่ามันสามารถทำให้สิ่งที่เป็นหลักทรัพย์ที่มันอยู่ในเป็นความเชื่ออยู่ในตลาดกลับกลายเป็นเรื่องที่สามารถทำให้เกิดขึ้นมาเป็นความเป็นจริงได้โดยดึงเงินคนได้ทั่วโลกอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าคงมีความจำเป็นอย่างมากที่นอกเหนือจากต้องระมัดระวังแล้วจะมีมาตรการอื่นๆอะไรอีกหรือไม่ครับที่สำหรับเด็กๆและเยาวชนคำว่า Know Your Customer เองอาจจะไม่พอเพียงนะครับที่จะต้องทำให้เกิดความมั่นใจเราจะมีวิธีการยังไงไหมครับที่จะไม่ให้เด็กๆเหล่านี้เขาหลวมตัวไปเข้าสู่ตลาดที่มันไม่ใช่ตลาดทุนที่แท้จริงขอบพระคุณครับท่านประธานครับ
ครับเชิญ